ร.4 ตีนตะขาบ นี่ละของแท้ครับ ครับ ร.4 ตีนตะขาบ ตีนตะขาบรถแมคโคร ราคา <laughs> กูเอาอีกแล้ว กูนี่คือจังขี้ร้ายนะ มันเรียนมาแต่ไสบักห่านี่แล้วว่า <laughs> เดี๋ยวกันนะ เกือบ เขาเจ้าเอิ้น ร.4 รัชกาลที่ 4 ตีนตะขาบแมคโคร ราคาแมคโครจักเท่ากันเนาะ ว่าคุยกันเนาะ บ่แล้ว มื้อนั้นบ่แม่นมันมี แต่มันมีอยู่ 80 เท่า 80 เท่าของรถแมคโครครับ ร.4 ตีนตะขาบแมคโครครับ เฮาซื้อรถแมคโครเนี่ย แมคโครอยู่ประเทศไทย 2 ล้าน 3 ล้าน คูณเข้าไปเลยครับ 80 เท่า ติกี้เด้ เพราะว่าผมไปพิมพ์ในยูทูบของพระติกี้ คอมพิวเตอร์รุ่นเก่า นี่ ร.4 ตีนตะขาบแมคโคร เขาเจ้าเอิ้นครับ นี่รุ่นนี้ครับ ครับ ร.4 ตีนตะขาบแมคโคร เดี๋ยวว่าไงแล้วว่า เดี๋ยวอาจารย์เราจะโอนมาอีกครับ กันนะ ร.4 ตีนตะขาบแมคโคร โอ้ ยักษ์คือฝาเป๊ปซี่ ขอบข้าง พระสยามเทวาธิราช เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อย เขาเก็บแล้ว ลาวว่าพระสยามเทวาธิราชนี่ คล้ายๆ กับนุ่งส่ง นุ่งส่ง นุ่งส่งเสมอ อยู่ซื่อเด้อ เพิ่นว่า ถ้าผู้ใดวาดรูป ร.4 สิรู้ดีครับ ครับ การวาดรูป ร.4 การวาดรูปพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีที่ 4 ครับ เวลาเฮาวาดนี่ครับ ส่งลาวนี่ ภาษาบ้านเฮานี่ ให้อยู่ระหว่างในเวลาสูวาดรูป บ่ได้เด้ บ่ได้ บ่ได้ นักวาดรูป สูอย่ามั่วเรื่องนี่ เข้าใจไป เดี๋ยวเราค่อยไล่ๆ เบิ่งดอก 80 เท่าของราคารถแมคโครสมัยตะกี้ ทั้งข้างฝาเป๊ปซี่